สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าเขียวเอาบอนสีสวยๆนะคะ ราคา 50 บาท FC ดูสิคะมีทั้งบอนกัดสีอันนี้เป็นบอนด่างนะบอนด่างบอนป้ายนะคะนี่นะแล้วก็มีบอนกัดสีนะคะ กัดสีเป็นบอนเก่าๆนี่นะคะไซส์กำลังสวยๆเลยค่ะ ราคา 50 บาท ทุกกระถางเลยนะคะ FC ทุกกระถางเลยเนาะเดี๋ยวป้าแมวขอฝากเบอร์ป้าเขียวก่อนนะคะบางทีป้าแมวก็ใส่เบอร์ป้าเขียวผิดต้องขอโทษ FC นะคะป้าแมวฉันโทรหาป้าเขียวไม่ติดเลย ตามเบอร์ที่ป้าแมวลงไว้ให้โอ้ป้าแมวขอโทษแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่โทรมาบอกป้าแมวเนาะอันนี้เป็นเบอร์ป้าเขียวจ้ะนี่นะคะ เบอร์ป้าเขียว 0809459804 ค่ะ เบอร์ป้าเขียวนะคะ โทร add ไลน์หาป้าเขียวได้เลยค่ะ FC เดี๋ยวป้าแมวจะมาเริ่มกระถางละ50 บาทก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เอามาด้านนี้ก่อนค่ะ เป็นบอนที่สีสวยมากนะคะ แล้วก็เป็นบอนเก่าหริกุลชัยค่ะหริกุลชัยนะคะ กระถางละ50 บาทจ้ะนี่นะคะ มีทั้งหมดอยู่ที่4กระถางจ้ะอันนี้ก็เป็นบอนกาบตรงเป็นใบถ้วยเนาะ
อันนี้สุดสาคร
สุดสาครโอ้โหเป็นบอนเก่าแล้วเนี่ยป้าเขียว
เออใช่
50 บาทเนาะ
สุดสาครอ่ะ
จ้ะมีอยู่4กระถางนะคะ สุดสาครค่ะ
อืม
แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะ
หงดรุณ
ของดารุณ50 บาทเนาะพี่
จ้ะ
50 บาทค่ะ นางลากสดเทวี
นางลักสด 50 บาทไหมคะ
50 บาทนะคะ
อืม
อันนี้จะเป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งค่ะ FC ต้นนี้
เออมีชื่อนะมีชื่อเนี่ยตัวเนี้ยไม่ลืมแล้ว
ค่ะ รู้สึกมันจะคล้ายๆหงสุวรรณนะแต่ว่าเป็นบอนกาบเจ้ากรุงอังวะนะคะ FC นี่นะคะเจ้ากรุงอังวะนะคะเป็นเจ้ากรุงอังวะค่ะนี่นะคะ
เออใช่ใช่เจ้ากงอังวะอืม
เป็นบอนอีกต้นหนึ่งที่ว่าแต่ก่อนนู้นโอ้โหแรงมากเลยต้นนี้นะคะป้าแมวได้ขายได้
อืมสวยสวย
ต้นขนาดนี้ขายได้7,000นะป้าเขียวป้าแมวขายเมื่อก่อน
เออเจ้ากงอังวะเออตอนนั้น
ใช่เจ้ากรุงอังวะ นะคะเจ้ากรุงอังวะคู่ไป
อันนี้มันมีลูกไม้ไปด้วยอะค่ะตัวนี้
ค่ะมีลูกไม้คู่ไป2ต้นนะคะ ก็ป้าเขียวก็แบ่งปันให้ 50 บาทค่ะ
50 บาทค่ะ
มีต้นเดียวนะคะเจ้ากรุงอังวะเนี่ยเนาะ
อืมมีกระถางเดียว
แล้วก็มาด้านนี้ค่ะเป็น นาคราชป้าเขียว
เออบนนาคราช
50 บาทเท่ากันนะจ๊ะ
อืม
มาต้นนี้ค่ะเป็นบอนที่สวยอีกหนึ่งต้นนะคะ เดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อให้ฟังเนาะ
พระถังกำจัง
พระถังกำจังนะคะ เป็นบอนเก่านะคะ
เออบอลกาบบอลแข้งเหมือนกัน
ค่ะเป็นบอนเก่านะคะ มีทั้งหมด5กระถางค่ะ
อืม
50 บาทจ้ะ
อืมอันนี้อินทรชิต
อินทรชิตนะคะ 50 บาทค่ะ
อืม
เป็นบอนเก่านะคะ
ค่ะ อืม
มาต้นนี้ค่ะ
อืมนพศูนย์เอ๊ะ
นพศูนย์
ไม่ใช่นะไม่รู้อะไรเหมือนกันเนี่ย
เอาไป50 บาทป้าเขียว
ค่ะ
ต่อมาเป็นนารีบุรพาจ้ะ
50 บาท
50 บาทนี่ FC เห็นไหมแต่ก่อนป้าเขียวไม่ค่อยพูดแต่เดี๋ยวป้าเขียวพูดเก่งแล้วนะคะ 50 บาทจ้ะ
อืม อันนี้หน้าเมือง
ต่อมาเป็นหน้าเมืองนนท์ค่ะ
น้ำเมืองนนท์แผง
จ้ะ 50 บาทนะป้าเขียวเนาะ
ค่ะ ชมพูทวีป
อันนี้ชมพูทวีปจ้ะ
50 บาทเหมือนกัน
50 บาทค่ะ
อืม อันนี้
มณีล้อมเพชร
มณี มณีลำเพชรแผง50 บาท
จ้ะ
อันนี้ก็รัตนสินค่ะมีกระถางเดียว50 บาท
50 บาทนะคะต่อมาเป็นชายชน 50 บาท
ชายเชล 50 บาทเหมือนกัน
ด้านนี้จ้ะ
อันนี้ไก่ทองค่ะ
ไก่ทอง
อ่า
ธรรมดาเนาะป้าเขียว
ใช่ใช่ไก่ทองธรรมดา
50 บาทมีทั้งหมด2กระถางค่ะ
กระถางเดียวอันนี้มัน
นี่
อืม
หนุมานอะไรอ่ะเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อืม
เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่ง
เออลืมชื่อ
50 บาทนะคะ FC
เออ
อ่ะต้นนี้จ้ะ หนุมานอมพระพาค่ะ
50 บาท
50 บาท
รองเท้านาลี
รองเท้านาลี50 บาทจ้ะ
ค่ะ
มาด้านนี้ค่ะ
อืมตะเภาแก้วตะเภาทอง
โอ้ยเป็นบอนเก่าค่ะ FC ป้าแมวก็อยากได้นะคะตะเภาแก้วตะเภาทองนะคะมีไม่กี่กระถางเนาะ50บาทนะคะ
สี่ สีก็ยัง พญาพันทองค่ะ
ต้นนี้มี2ต้นค่ะพญาพันทองมีทั้งหมด
ค่ะใบ
3 กระถางป้าเขียว
เขาจะบิด สามกระถาง
50 บาท
ค่ะ
นกสุดแสวง
นกสุดแสวง
50 บาทจ้ะ
ค่ะ เอาละ
มาด้านนี้ค่ะ
พระนารายณ์
พันนารายณ์นะคะ50 บาท อันนี้จะเป็นไก่นะคะ
ไก่ตัวงาม
ไก่ตัวงาม50 บาท เนี่ยจ้ะ ตัวนี้พี่เขียว
หลวงราช
หลวงราชเสน่หา50 บาท
อืม
ผีเสื้อสมุทร50 บาทค่ะ FC แล้วนี้มีไก่ตัวงามอีกต้นหนึ่งนะคะอีกกอหนึ่งในกระถางนี้มี2ต้นนะ
ค่ะ
50 บาทจ้ะแล้วมาด้านนี้ค่ะ FC เอาต้นนี้ก่อนเลยพ่อเขียว
ร้อย
เท่าไหร่เอ่ยสีเลิกงามค่ะ
180
180 บาทนะคะสีเลิกงามด่างสวยๆไซส์แม่พันธุ์อยู่ในกระถาง6 นิ้วค่ะ
อืม
แล้วมาต้นนี้ค่ะคู่ปะกันนางรากสดเลย เท่าไหร่เอ่ยป้าเขียว
อันนี้150อ่ะ
150 บาทนะคะ FC
อืม
อสงไขยนะคะอสงไขยคู่กับนางรากสดเทวีค่ะ 150 บาทเนาะป้าเขียวเนาะ
ค่ะ ในนี้มีสามหน่อ
จ้ะ3ต้นจ้ะ3ต้น
อืมอันนี้ลืม
แล้วมาต้นนี้จ้ะ
เออไม่ด่างอันนี้ลืมชื่ออีกแหละ
แต่ก่อนนั้นเราขายชื่ออะไรนะหนูก็ลืมไปเลยอ่ะเท่าไหร่จ๊ะ
150ค่ะ
150 บาทแล้วต้นนี้ละคะ
อืม อันนั้นร้อยอันนั้น อันนี้70 บาทก็แล้วกัน
70 บาทอ่ะต้นนี้ค่ะ
อืม อ๋อพญาเสวตมีต้นเดียวเหลือจากลูกค้าเลือก
ฮะ เท่าไหร่เอ่ย
50 บาท
50 บาทนะคะพญาเสวกเนาะอันนี้ยังเป็นฟอร์มกออยู่นะคะหกหลงนะคะเท่าไหร่ป้าเขียว 250อันนี้ 150 อ๋อกระถางเล็กกว่าทุกวันเนาะทุกวันเนาะ
อันนี้ 150 ค่ะกระถางเล็กค่ะ ค่ะ ค่ะ
150นะคะแล้วมาต้นนี้ค่ะ
อืม เรือนหลวง
เรือนหลวงเท่าไหร่เอ่ยเป็นฟอร์มกอนะคะ
150เหมือนกัน ค่ะ
อันนี้สีกาญจนาคู่กับเก้าทับนะคะ ด่างนะสีกาญจนาคู่กับเก้าทับด่างเท่าไหร่ป้าเขียว
150เหมือน
150 บาทนะคะอันนี้เป็นนพเก้านะคะ
นพเก้ากับอ่า
เท้าลำไพแดงเท้าลำไพ
ค่ะค่ะค่ะ150
ค่ะนพเก้าคู่กับเท้าลำไพ150
โอ้โห
บาทหมดเลยตอนเนี้ย
หัว
แมวดื้อต่อมาด้านนี้เป็นเพชรอุดมนะคะฟอร์มแบบนี้เลยนะคะสวยๆทุกกระถางเลยค่ะเท่าไหร่เอ่ยป้าเขียว เพชรอุดม
อันเนี้ย
เอาฟอร์มกอนนี้ก่อนเลย
อืม
เท่าไหร่พี่
อันนี้เอา80กันแล้วกัน
80 บาทนะคะฟอร์มกอนนี้80
แปด
บาท
ค่ะ กระถางไซส์เล็กนี่50 บาทค่ะ
จ้ะเพชรอุดมมี2ราคานะคะ FC มี 50 บาทกับ80
อืม
บาทนะคะเพชรอุดมนะคะเป็นบอนที่ด่างสวยนะคะ
อืม อืม
ต่อมาด้านนี้ค่ะ เทพสายลุงจ้ะพระเขียว
80 บาทอ่ะ
จ้ะ มาต้นนี้มณีล้อมเพชรจ้ะ
50 บาทนะ
50 บาท
อืมอืม อันนี้120
จ้ะบอนกาบนะคะ 120พญามุจลิน120ณเมืองดนด่างสวยๆอย่างนี้เลยในกระถาง6
พยายามมันจะเป็น
นิ้วจ้ะ
อันนี้100นะ
100ค่ะ100นะคะต้นนี้นะ
เอออันนี้ไม่ขาย
ไม่ขาย
อืม อันนี้มันม
มี 2ต้น
ี อ่า
มีมหาเศรษฐีกับ มณีล้อมเพชรป้าเขียวคู่กัน
อ่าอ่า
เท่าไหร่เอ่ย100 บาท
อ่ะ 100 บาทอันนี้ก็100
100 บาท
บาทค่ะ
จ้ะ100หนึ่งนี้ก็ต้น100 บาทนะคะจำชื่อไม่ได้ตัวนี้
อืม
หน้าเมืองนนท์ค่ะป้าเขียว
50 บาท
50 บาทนะคะแถวนี้50
ค่ะ
บาทลดเลยเหรอ
50 บาทหมดเลย
นี่นะคะ 50 บาททุกต้นนะคะ FC
อืมแต่ฟอร์มใหญ่ๆ
นะ
โอเคค่ะแต่มันด่างนิดๆหน่อย
นะคะด่างสวยๆนะคะ50 บาทโอ้โหวันนี้สวยๆเลยค่ะต่อมาเป็นฮกหลงนะนี้นะคะ FC ไซส์สวยๆแบบนี้นะคะเหลืออยู่นี่นะคะ FC ดูกอก่อนนะคะนี่แน่นบึกๆแบบนี้นะคะ
ๆเป็นไม้ 2 ปีแล้ว
ป้าเขียวก็ส่งไปแบบนี้นะคะนี่ไม้ได้2 ปีแล้วนะคะแบบนี้เลยอันนี้ขายอยู่ที่250 บาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะนี่นะคะป้าเขียวแบ่งปันให้นะสวยมากค่ะ FC สวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
FC ท่านใดที่ซื้อไปแล้วคอมเมนต์มาบอกป้าแมวได้นะคะนี่นะน่าจะได้รับกันหลายท่านแล้วเนาะเหลืออยู่4กระถางนะคะ FC ดูฟอร์มกอเขานะคะนี่นะ250 บาทนะคะกัดสีสวยๆแบบนี้แล้วค่ะแล้วมาต้นนี้แล้วค่ะป้าเขียว สวยมากเลย
อันนี้อะไรขุมทอง
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
อ่ะ200
200นะคะฟอร์มนี้นะเป็นฟอร์มทรงใบกลมสวยโอ้โหอันนี้ล่ะ
อืม อันนี้จอมทัพค่ะ
จอมทัพนี่ FC ดูสิ
จอมทัพแผง อ่ามีสามหน่อ
สวยมากนี่ไม่ใช่3หน่อแล้วป้าเขียวเต็มเลย
เหรอ อ่ะ250ค่ะกระถาง
250นะคะต้นนี้นะ เดี๋ยวป้าแมวหันมาด้านนี้เลยนี่ FC ดูสิคะอันนี้
200
มิ่งมหามงคล
อืม
200 บาทนะคะ
โอ้อันนี้มีทั้งสองต้นถ้าส่งทั้งกระถางนี่มันไม่ไหวนะ200
เราก็ห่อตุ้มได้ไหมป้าเขียวขอ FC ห่อตุ้มเอาเนาะหรือยังไงก็คุยกันได้นะคะ
เออเดี๋ยว
FC เนาะ
อืม200อ่ะ
จาก200 บาทนะคะแล้วขาวๆนี่ล่ะ
200เหมือนกัน
200หมดเลยนะคะมิ่งมหามงคลนะ FC เขาลงหัวหมดเลยนะคะนี่นะใบใหญ่ๆหมดเลยนะคะเป็นไม้สองปีแล้วนะคะนี่นะจ๊ะแล้วต้นนี้ยิ่งสวยนะคะต้นนี้เป็นลูกไม้ใช่ไหมมี2ต้นนะคะจำชื่อไม่ได้นะคะราคาป้าเขียว200เท่ากันเนาะ
อืม อืม ค่ะไม้สีสีนี่200
นี่นะ จ้ะแล้วเดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดูอโกนิมานะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะแสงเงินแสงทองใช่ไหมป้าเขียว
ค่ะ60
60 บาทนะคะ FC เป็นไม้เป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะ60 บาทจ้ะนี่นะคะสวยๆเลยเฮ้ยองคุลิมานไม่ได้ขายเลยป้าเขียว
เออเอาไปสิ
เดี๋ยวองคุลิมานไซส์ใหญ่อีกต้นหนึ่งนะคะนี่นะเท่าไหร่เอ่ยป้าเขียว
โอ้โหไม้หัวเหมือนกัน
ไม้มีหัวหมดแล้ว
เท่าไรดีวะแม่ ไม้ต้นเดียว
แต่ต้องขอห่อตุ้มนะคะต้นนี้นะเอา150 บาท
อ่ะ
นะขอห่อตุ้มนะคะป้าเขียว150
อ่ะ
บาทต้นนี้นะคะเป็นไม้มีหัวแล้วนะคะนี่นะ
อืมอืมอืม
องคุลิมานสวยๆเลยนะคะ
อืม
อ่ะมาด้านนี้ค่ะป้าเขียว
แสง
กำไรเงิน
อัญมณีอัญมณีขาวอัญมณี
อัญมณีขาว
อัญมณีขาว60 บาทค่ะ
60 บาทจ้ะ
อ่ะอันนี้ทรัพย์มงคล60 บาท
จ้ะ
เลกาซี่เขียวอันนี้มีสองต้น
ค่ะเลกาซี่เขียวนะคะมี2ต้นจ้ะ
70 บาท
70 บาท
อ่ะอันนี้รับเงิน
แต่รับเงินเท่าไหร่จ๊ะ
70 บาทค่ะมีสองต้น
ค่ะออร่าส้มจ้ะ
ออร่าชมพ
ออร่าชูมพู
60 บาทค่ะฟอร์มกอ
60 บาทฟอร์มกอนะคะ60 บาทจ้ะ
อืม
มาต้นนี้จ้ะ
อันนี้เหรอ
จ้ะ
โอ้ลืมละเศรษฐีบางใหญ่
เศรษฐีบางใหญ่ค่ะ
70 บาทค่ะ
70 บาทนะคะเศรษฐีบางใหญ่มี 2ต้นนะคะ
มีสองต้นนะ
มาด้านนี้จ้ะป้าเขียว
พิงค์ปานามา
เท่าไหร่เอ่ย
70 บาทค่ะ
พิงค์ปานามา70 บาท
อันนี้สุขสมใจปอง100ค่ะมีสองหนอนในกระถาง
จ้ะ
100
100 บาทนะคะสุขสมใจปอง
9 กะรัตค่ะ70 บาท
9 กะรัต70 บาท
พิงโกสตาร์
พิงโกสตาร์ค่ะเป็นฟอร์มโกนะคะ
70 บาทค่ะ
70 บาท
อันนี้ <laughs> ลืมชื่อค่ะฟอร์มใหญ่มากเลย
เท่าไหร่เอ่ย
มีหน่อละ70 บาทเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวป้าเขียวติดชื่อให้นะคะ <laughs> ป้าแมวไม่รู้
อันนี้
จ้ะจ้ะ
สิริกาญจนาค่ะ50 บาท
สิริกาญจนา50 บาทค่ะ
อันนี้รับเงิน
จ้ะรับเงิน
รับเงินรับทอง50 บาท
จ้ะ
อันนี้ นำโชคค่ะ
จ้ะ
ลัคกี้นำโชค50 บาท
ลัคกี้นำโชค50 บาท
อันนี้สโนว์ดรอป50 บาทค่ะ อันนี้ก็50 บาทค่ะ อัญมณีแดง เศรษฐีใหม่50 บาทค่ะ
เศรษฐีใหม่50 บาทนะคะ
ใบยาวๆ อันนี้ หยกกาญจนาค่ะ50 บาทใบเขียวๆสวย
จ้ะ นี่นะคะแล้วก็มานี่เลยค่ะป้าเขียวนี่ป้าแมวชอบเลยสามกษัตริย์เลยตัวนี้
อัญมณีสามสี
สามสี
ออมสามสีค่ะ60 บาท
ออมเงินออมทองออมนาค
อันนี้ออมสามสี
ออมสามสี
เป็นไม้ด่างอันนี้60 บาทค่ะ
60 บาท
อันนี้ออมลายกระหนก50 บาท พิงส
พิงสเปซ
พิงสเปรด
ใช่ไหมไม่แน่ใจ
พิงสเปซ
จ้ะ
50 บาท
จ้ะ
ออมใบแหลมค่ะออมเงินใบแหลม
จ้ะ
50 บาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้ออมญี่ปุ่น
จ้ะ
ออมเพชรญี่ปุ่น
จ้ะ
50 บาท อันนี้ออมเงินค่ะ 50 บาท
จ้ะ
อันนี้พิงส
พิงสเปซ
แปซอันนี้พิงสปอร์ต <laughs> อันนี้ก็50 บาทค่ะ
จ้ะนี่นะคะป้าเขียวขายให้ราคา50 บาทนะคะ FC ถ้าโอนอยู่ที่60 บาทนะใช่ไหมป้าเขียว50 บาท <laughs> ป้าแมวขึ้นราคาอีก
โอน50 บาทค่ะไปทาง70 บาทค่ะ
นี่นะคะ FC โทรหาป้าเขียวนะคะชอบบอนสีสวยๆเลือกโกนิมาสวยๆโทรหาป้าเขียวได้เลยนะคะแต่ด้านนี้ป้าแมวชอบมากนะคะเพชรอุดมนะคะ FC มีราคา 50 บาทนะคะเป็นด่างสวยมากนะคะเพชรอุดม
สวยค่ะ
กระถางก็ไม่ได้เล็กนะคะ FC เนี่ยป้าแมวย้ำให้ดูเลยนะสวยมากนะคะ นี่นะคะเพชรอุดมนะคะ50 บาทนะคะอยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะ
50 บาท สวยค่ะ
นี่นะคะสวยๆเป็นฟอร์มนะคะแล้ว80
ฟอร์ม
บาทจะเป็นไซส์เกือบไม้บรรทัดเลยนะคะราคา80 บาทนะคะนี่นะเพชรอุดมนะคะสวยมากนะคะค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีปลากระบอนสีสวยๆนะคะเพราะว่า
สวยค่ะ ด่างสวย
เป็ดป้าเขียวร้องแล้วเขาหิวข้าวแล้วนะคะ FC นะคะขอขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ ป้าเขียวก็ยังมี ใบช้ำฉาได้นะคะ FC โทร add ไลน์หาป้าเขียวได้นะคะโลละ20 บาทค่ะ นี่นะคะคัดเลือกให้อย่างดีนะคะแพ็คให้อย่างดีนะคะ5 กิโลค่าส่ง30 บาทนะคะใบช้ำฉาของป้าเขียวค่ะ โทร add ไลน์หาป้าเขียวได้นะคะ FC วันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกระบอนสีสวยๆบ้านป้าเขียวค่ะ สวัสดีจ้า